Dutch Mill Kissy Dutch Mill Kissy สดชื่น
มีวิตามินซีสูง
Kissy Dutch Mill Kissy ว้าว Dutch Mill Kissy
Dutch Mill Kissy สดชื่น สนุกกับทุกกิจกรรม
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีก ทำเองที่บ้านก็ได้ด้วย OK Herbal แค่ 15 นาทีเอง ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย OK Herbal
ผมเข้ม เข้มทุกเช้า นี่ก็เข้ม เข้มกลมกล่อม เข้มทุกวันกับเบอร์ดี้3 in 1โรบัสต้าเบอร์ดี้30 ปี เข้มเคียงข้างคุณ
แดดมลภาวะแรงทำผิวคล้ำเสีย ต้องสู้กลับด้วยนีเวีย Extra Bright สูตรใหม่ มี 8 อาหารผิวให้วิตามินซี 40 เท่า ซึมลึกช่วยบำรุงผิวให้ดูกระจ่างใส ซึมไวไม่เหนียว ได้เวลาผิวสู้ boost ผิวดูออร่าพร้อมสู้กลับ ใหม่จากนีเวีย
40 มงกุฎ ธาตุอาหารต่อเนื่อง มีแมกนีเซียม มีซัลเฟอร์ มีสังเคราะห์แสงดี สูตรสำเร็จไกลแค่เอื้อม ปุ๋ยตามงกุฎ40 00
ใช้เทพไทยมาหลายปี พูดได้เต็มปากเลยค่ะ ว่าเทพไทยช่วยดูแลสุขภาพเหงือกและป้องกันฟันผุได้ดี ช่วยลดคราบฟันและช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ ที่สำคัญใช้นิดเดียวปากสะอาดมาก
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียว ปากสะอาด
รักเดียวใจเดียว เทพไทยค่ะ